าม สวัสดีครับพี่น้องยายสอนสอบไล่คำผุนครับมื้อนี้พามาเบิ่งหลังเวทีครับ เจ้ามีกิจกรรมมีหยังแหน่ก่อนเฮาสิขึ้นเล่นนะครับ โอ้ มีบริการตัดผมนำบ่ครับนี่ อันนี้หัวเท่าไหร่ครับผม
หัวละเมาหัวละคนน้อย
หัวละคนน้อย อ๋อ
จ้า
เป็นไป
สำหรับอันอันคุณยายเนี่ย
ครับ คุณยายตัดฟรีเนาะ
บ่ได้ครับ
สองร้อยครับ นี่ครับ เพราะว่าการเดินสายพี่น้องแต่ละคน บ่มีเวลาเข้าร้านตัดผมครับ มา
ล่าบ่ล่ากับทางนะครับเด้อ
อ่า นี่ครับด้านหลังเวทีครับ นี่เราอยู่ โรงเรียนบ้านใหม่สีชมพูครับพรเจริญบึงกะ นี่ครับพระเอกพระเอกติงลี่ครับโอ้ย
สวัสดีครับ พี่
ขนาดท่านแต่งหน้าด้วยครับเนี่ย
โอ้ ผู้ให้ครับผู้ให้ ครับ
ทีมงานครับ ขอบคุณคุณ นี่ครับ เป็นเสียงครับพ่อสวัสดีครับ
พักกันให้ยัง
มาหาพ่อนี่ครับ
ฮะ
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ
ไปเก็บให้น้องบ้าง
ครับว่าด้านหน้าด้านหลัง
บ่พอจีถามบักลาว่า เพลงเพลงหนึ่งลองได้จังน้อยไหม เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่
บ่แล้วครับ
ไอ้ลองดูว่าเดี๋ยวเพลงใหม่เขาระวังแนวระวังแนว
บ่ทันได้ฟังอยู่พ่อ แล้วตีสองมื้อคืนนี่
หักเด้อผู้สาวไอ้
ครับผม
โอ้ยยังสึ่งเลยเนี่ย
ฝากแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับน้ำครับ
อ่า
หากเด้อผู้สาวอ้ายครับเพลงใหม่ของหนึ่งพระรามชัยเพิ่งคลอดใหม่ๆเลย
อ่า อืม เวลาเพิ่งคลอดมานะ
ครับผมเพราะว่า
โอ้ใส่เสียก็ยังพระเอกแต่นั้น โอ้อยากเป็นพระเอกของเขาดิ
เสือกีฬาพ่อ
เดี๋ยว
ครับ
สิว่าเพิ่นได้เบิ่งใส่สิว่าพี่น้อยเบิ่งเท่าไหร่
ทั้งหลังทั้งหน้าเลยครับเบิ่งอ้อมเลย
เอาว่าเมื่อคืนนี่ ยายสอนมานอนพักแรมเที่ยแรกป่ะเนี่ย
ครับ ครั้งแรกครับ
ในการ <laughs> เป็นยังไงพักแรม
สุดยอดเลยครับมันร่มมันจะโกกแน่พี่น้อง
เหรอ เนี่ย
ครับเมื่อคืนมาก
สุดยอดนี่คือยุ่งหลายคือยังไง
ยุงบ่มีเลยผมใส่อ่าเป้ใส่เป้แบบว่ามันมี
เออ
อันนั้นพับได้
เอาเดี๋ยวให้ยายสอนพาไปเบิ่งครับพี่น้องว่าลูกๆเป็นยังไงเนี่ย
ถอดหมด ครับผม
ไปจวดเลย
มา หากเด้อผู้สาวอาย ใส่เวทีโดนจองแล้วพี่น้อง ครับครับครับด้านหลังเฮาครับ พี่น้องก็สิเห็นแต่ต้นไม้ สิบ่ได้นอนครับเพราะว่าเต้นอย่างเดียวครับ เต้น บอกของคนโตครับ อันนี้มองขนนกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็สิมีแนวมาปลูก ด้านหลัง เป็นตู้ด้านหลังด้านหลัง ออกไปใส่ละบาทเนี่ยได้ ตู้ใส่ละบาทมามามาครับพี่น้อง ล้างอุปกรณ์เดี๋ยวจักหน่อยสิหายครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องมาเอาเครื่องแต่งตัวของเจ้าของนะครับ ครับ อ๋อพี่น้องหลังตลาดนัดครับอืมของกินของอยากบ่ต้องห่วงคือนี่ครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นแบบแห้งแบบน้ำแบบตอน มีเบิดครับ ขนมถ้วยก๋วยเตี๋ยวปลาหมึกขาดบ่ได้ครับ กับแก้มชั้นดีครับ บุญกฐินยิ่งใหญ่ครับโอ้แดด
ปาดที่ดูศาสตร์คือหลายเดี๋ยวมันย่างไปเบิ่ง
ไปเบิ่งสายไหม
ย่างย่างย่างไปถามพี่น้องอัน
เออ
ที่มาปูสาดก็ได้ครับ
มามามา ไปที่เขาแล้วเหรอตัวนี้
แล้วแหละครับ
โอ้รออย่างเดียว โอ้ขออนุญาตเหยียบสาดเด้อ ได้มองนั่งแล้วไปเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้แล้วเป็นบ่ โอ้โอ้รอรอคนเก็บก่อนเนาะเพราะว่า ช่วงกลางวันมีลำสิ่งน้ำพี่น้องเมืองศาสตร์ครับ อันนี้แค่สี่โมงแรกนะครับ ผู้บ่ทันเอาสารมากก็เอาใหม่มาจองได้ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ของข้าใครอย่าแตะ สาดไม่จริงเลยนี่ถอยถอยสาดมาใหม่ๆเลย
นี่ยังนี่